วันนี้เรารับบทเป็นนายฮ้อยหญิงผู้สาวเลี้ยงควายจ้ะ เดินตามตูดควายต้อยๆ ต้อยๆ ต้อยๆ สิขี่รถไปก็ขี่บ่ได้ เพราะว่าควายมันบ่ย่าง ต้องย่างนำก้น ถ้าไล่มัน เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เมื่อย ทั้งขี้ดินทั้งขี้ตมเต็มหนึ่ง ไปเร็ว ไปเร็ว อันนี้สมาชิกใหม่ของเรา ย่างนำก้นกันต้อยๆ ฟ้าลั่นกับฟ้ามุก ไปเลย ไปเลย ไปย่างเฮ้ย ไม่ได้เบิ่งหน้าเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้ ย่างไป ตีดากได้นี่ เที่ยวจนทางไปโศกแล้วสูนี่ ไปย่างลูกย่างล่าง ไปเร็วๆ ไป ไป ขึ้นไปกินหญ้าที่โรงเรียนนู่นไป ซั่นก็ย่างไปสวนเจ้าของไป บอยเสือเอาเครื่องตัดหญ้ามานำอยู่ อะไร อะไร เฮ้ย เอาเหยียบเสื้อกันเฮ็ดเด้อ ขี้เอะ ดูดิ มีแต่ขี้ แล้วฉันก็จะเป็นคนเดินเหยียบทีนี้ ไป ไป หัวกะฟู เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ หัวกันก็ยังบ่ทันได้แห้งเลยอ่ะ โอ้ย ล้มล้มไป ไปเดินเดิน ไปย่างไป ฟ้าลั่น ฟ้ามุกย่างไป โอ้ย เดินไป เดินไป โอ้ย ตัวใดเหี่ยวอันนี้ แล้วก็มาให้เฮาย่างพาดเหี่ยวเพิ่นได้บัดนี้ ไป ไป ย่างไป เด้อ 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 เล่นกับจิ๊บน้อย เฮ้ย มีการซิงตาน้อย มีการซิงตาน้อยนะมึงนะ หืม มึงเล่นนำกูแม่นบ่ เดี๋ยวเหอะ เดือนหน้าได้น้องหลานใหม่นะ เดือนหน้ากูได้หลานใหม่นะ ได้ลูกสาวใหม่นะ สิบ่เล่นนำมึงเลยนะ บักขี้ดื้อนะ หืม ขี้ดื้อนะ เขาเรียกว่าสาว เขาเจ้าเอิ้นว่าอีหยังเกาะ อีหยังเกาะ หงส์อยู่ในฝูงกา เพราะว่าทุกตัวดับหมด มีนางผู้เดียว ดอน <laughs> ลูกชายหล่าตกโศกในมื้อนั้น ทำให้ผมอ้วนพีและดากใหญ่ในวันนี้ นี่ ดากใหญ่ในวันนี้ นี่ น้ำมงเนาะ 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 พู้นน่ะ ตกท่อในวันนั้นทำให้ผมอ้วนและดากใหญ่ ตกโศกในวันนั้นทำให้ผมอ้วนและดากใหญ่ในวันนี้ ไปเดิน เดิน เดิน กลับบ้าน กลับบ้าน เร็วๆ เร็วๆ มาแม่สิง มาแม่ เมือปะเด้ มาเร็ว มาเร็ว กลับบ้านกัน ได้เวลากลับบ้านแล้ว เส้นทางเดิมประจำทุกวัน ไป กินน้ำนอนน้ำเด้อ